ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะอย่างที่เห็นรูปหน้าคลิปนะคะว่าเจด้าเนี่ยจะต้มมาม่าเกาหลีนะคะแล้วก็คลิปล่าสุดที่เจด้าลงไปเนี่ยก็คือคลิปที่ไปตามหามาม่าเกาหลีนะคะซึ่งมาม่าเกาหลีเนี่ยก็จะมีรสชาติที่เผ็ดมากนะคะเผ็ดมากเจด้าเห็นคนอื่นเขารีวิวกันนะคะ อันนี้คือชุดตื่นนอนนะคะแต่ว่าล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่อาบน้ำนะคะแต่จะมากินข้าวก่อนนะคะอันนี้กำลังหั่นหมูนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้กำลังหั่นหมูนั่งกับพื้นเลยนะคะนั่งแบบ อันนี้หั่นหมูแบบสไลด์นะคะเป็นหมูที่แช่ช่องฟิตมาแล้วนะคะ เป็นหมูที่แช่ช่องฟิตแล้วก็ แข็งแห้งพี่น้องคะต้องหั่นแบบค่อยๆหั่นนะคะ หั่นเบาๆนะคะ หั่นแบบละมุนแน่นิดนึงพี่น้องคะอย่าเฝ้าหั่นอย่าหั่นแห้งนะ จะได้หั่นหมูใส่นิดนึงนะมาม่าเกาหลีเนี่ยเดี๋ยวจะได้เอามาให้เบิ่งดู อ๋อ อันนี้คือชุดที่เจด้าทำเองนะคะเจด้าเย็บเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ เชื่อไหมว่าเย็บเองจริงๆนะคะเย็บจริงๆเดี๋ยวเย็บให้ดูคราวหน้านะคะ แบบว่าเย็บอันนี้นะคะเป็นมาม่าเกาหลีซองละ48 บาทนะคะ แบบว่าใส่หมูน้ำเพราะว่าเป็นคนมักกินเนื้อนะพี่น้องคะมักกินเนื้อหมูนะคะ <coughs> ว่าแม่นสินอนหั่นพี่น้องคะมันแข็งแห้ง นี่แหละเอาอีกก่อน มันเป็นมาม่าแห้งนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องต้มหมูใส่กับเส้นก่อนแล้วค่อยเทเครื่องปรุงลงนะคะ โอ้ยเย็นมือกับว่าเย็นเป็นมาม่า เป็นเนื้อหมูที่แช่สองฟินนะพี่น้องผมก็ขี้คร้านเอามาอันนี้ผมก็เลยเฮ็ดแบบแต่ว่ามันจะดีอย่างหนึ่งพี่น้องคะมันจะดีอย่างหนึ่งที่หมูที่แช่ช่องฟิตเนี่ยเวลาเราหั่นเนี่ยมันจะเป็นชิ้นบางมากมันสิบางไงเฮ้าอ่ะนะพี่น้องคะมันสิบางแบบมันสิหั่นง่ายมันสิหั่นบางง่ายพี่น้องคะแต่ถ้าเป็นหมูที่ไม่แข็งนะคะมันจะหั่นบางยากในความรู้สึกเจด้านะคะเพราะว่ามันไม่ใช่หมูที่เป็นเนื้อหมูสดๆนะคะมันเป็นหมูที่แช่เป็นหมูที่หลายวันแล้วนะคะเราต้องฟิตให้มันแข็งเพื่อที่มันจะไม่เน่าไม่บูดนะคะ นั่นแหละพี่น้องคะ ถ้ามักเจด้านะคะก็สามารถกดติดตามนะคะ If you like me you can follow me นะคะ แล้วเจ้าก็สิเห็น ความเคลื่อนไหวของข่อยตลอดเวลานะคะและผู้ใดที่อยากติดตามข่อยตลอดเวลานะคะก็สามารถกดรูประฆังได้นะคะรูประฆังเนี่ยมันสิเวลาข่อยลงคลิปยังมันก็สิไปขึ้นอยู่ น้ำเจ้านะพี่น้องมันสิไปแจ้งเตือนเจ้าว่าข่อยลงคลิปมื้อนี้ โอเคค่ะพี่น้องข่อยก็สิเอาใส่ถุงไว้คือเก่าเตรียมไปแช่ตู้เย็นนะคะ ขั้นตอนต่อไปว้ายเห็นของข่อยบ่ เห็นอยู่บ่ล่ะ ใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็บ่ได้ใส่อีหยังซ้อนนะพี่น้องใส่แต่กางเกงในตัวเดียวนะคะแป๊บนึงล้างมือกันเด้อ ส่วนน้ำนี่เจดาบ่สามารถที่บอกได้นะคะคันมันหอดว้ายสร้างมาสร้างมา แต่น้ำนี่ก็คือแบบว่าใส่เท่าใดก็ได้แล้วแต่เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เราไม่ได้เทน้ำผสมกับเครื่องปรุงนะคะก็คือเราต้องยิ่นน้ำออกก่อนยิ่นก็คือเทนะคะเปิดแก๊สให้เฮาแน่
เบิ้ง ซับ
โอ้ย ได้อันนี้บางอย่างเนี่ย โอ้ยหน่วยใหญ่มันบ่ค่อยแซ่บเด้อ เนาะ ขอบคุณค่ะ เจด้าก็สิเอา แซ่เอ้ย เอาน้ำใส่อีกก่อนนิดนึง เป็นแบบว่าอารมณ์แบบว่าตื่นขึ้นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะคะเมียนห้องเก็บห้องแล้วก็ ซักผ้านะคะ เสื้อนักเรียนเนี่ยต้องซักมือนะคะเพราะว่าตรงปกคอเนี่ยมันดำ กินก่อนแล้วเอามาเทใส่นี่นะคะ กินเองนะคะทำเองกินเองนะคะ ต้องรอให้น้ำมันเดือดแบบ สุดพลังนะคะเดือดแบบเวอร์เวิร์นเพราะฉะนั้นเราต้องมาเร่งแก๊สขึ้นอีก โอเคเครื่องปรุง โอเคเนาะ นี่เบิ้งเดี๋ยวจะได้สิล้างมือก่อนเดี๋ยวล้างมือก่อนต้องมันไม่เห็น ทีนี้มาม่าเกาหลีนะสามารถซื้อได้ที่ K Market นะคะหรือตัว K ก็คือย่อมาจากเกาหลีนะคะ Korea Market นะคะ Korea นะคะเดี๋ยวเจด้าจะเปิดให้เบิ้งนะคะซองละ48 บาทนะแต่เจด้าไม่รู้ว่าที่เกาหลีเนี่ยเขาขายเท่าไหร่ นะคะ อันนี้นะคะ ที่ฝรั่งรีวิวเนี่ยอาจจะไม่ใช่แพ็กเกจนี้นะคะเจด้าถามพนักงานเนี่ยทำไมมันไม่เจด้าถามพนักงานพี่เขาดูนะคะว่าพี่คะทำไมมันแพ็กเกจมันไม่เหมือนเดิมคะ พี่เขาก็บอกว่าเขามีการเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะคะ จากกันใส่ กรรไกรเนาะกรรไกรหน่อยๆนี่ก่อน โอเคนะคะ ออกมาหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีอะไรบ้างในนี้นะคะเดี๋ยวจะได้ให้ดูนะคะ เนื้อมี2ถุงนะคะมี3อย่างอยู่ในนี้นั่นก็คือเส้นมาม่านะคะเส้นมาม่า ต้องรอให้น้ำเดือดมากๆก่อนนะคะส่วนอันนี้นะคะจะเป็นอารมณ์ประมาณเครื่องปรุงนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าเขาให้ใส่หรือเปล่านะคะ แล้วก็จะใส่ลงไปเถอะค่ะ เราไม่ซีเรียสนะคะ เราไม่ซีเรียสเพราะเรากินได้ทุกอย่างค่ะแม้แต่สารกันบูดเรายังกินได้ค่ะ <laughs> ว้าวเรนพี่น้องค่ะนะคะรอ รอน้ำมันเดือดมากๆนะเดือดแบบพดบุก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 นะ อันนี้คือชุดเจด้านะคะคือตัดเอง จริงๆนะคะคือตัดแบบ ลืมเอารองเท้าอะไรอะ slipper มาใส่นะคะจักไม่ขอเอิญถือหรือเอิญผิดนะคะ ลืมเอามาใส่ยังไง ยายใจอยู่ใส่อะไร ทำอะไรยายใจเจด้าต้องหักก่อนนะเพราะว่าเจด้าไม่ชอบกินมาม่าอะไรที่แบบเส้นยาวๆเหมือนกับสูตรมาม่าของเจด้าที่เจด้าเคยบอกคุณผู้ชมไปเนี่ยว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเจด้าก็จะหักก่อนเพราะว่าเจด้าไม่ชอบเส้นใหญ่มากนะคะ นี่แหละมันก็เป็นสูตรไฟสูตรมันนะคะเจด้าก็จะทิ้งลงไปในนี้เลย เห็นไหมครับคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเจด้าจะไปกินให้ดูนะคะอีกคลิปต่อไป ส่วนหมูเนี่ยเจด้าจะเอาลงสุดท้ายนะคะลงตัวตอนที่มัน ตอนที่เจด้าปิดแก๊สแล้วนะคะเพราะว่าเจด้าเนี่ย ไม่ชอบหมูที่แบบสุกมากเพราะว่ามัน จะไม่นุ่มนะคะถ้าหมูสุกมากเนี่ยมันจะไม่นุ่ม เนี่ยก็จะเป็น รอนะคะก็ต้องรอ ค่อยสิได้กินมาม่าเผ็ดแบบเกาหลีแล้วเด้อ เตรียมตะเกียบไว้ ตะเกียบอยู่ทางเงื่อนบุ เตรียมถ้วยไว้นะคะ เตรียมถ้วยไว้นะคะพี่น้องค่ะ อาจจะบ่มีการตัดต่อคลิปอีหยังนะคะเพราะว่าเจด้าก็ขี้คร้านเหมือนกัน ขี้คร้านมาตัดต่อคลิปนะพี่น้องนะ พี่น้องเบิ่ง โอ๊ยน้ำกระเด็นใส่ข่อย ให้มันเดือดจังซี่เลยนะคะ เบิ่งพี่น้องค่ะ โอเคจะได้กระสิปิดแก๊สนะคะแล้วก็จะเอาหมูลงนะคะ แล้วก็รีบคนนะคะ จะได้อารมณ์ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเจด้าเอากล่องมาตั้งไว้นี่ก่อนนะคะ แล้วเจด้าก็จะเทน้ำทิ้งก่อน รอเจด้าสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะเจด้าก็จะเทน้ำออกเสร็จแล้วนะคะเจด้าเทน้ำออกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเทลงไปในนี้ แล้วทีนี้นะคะ มาเริ่มการขั้นตอนการ เทเครื่องปรุงที่สำคัญนะคะ อ๋ออันนี้จะเป็นสาหร่ายนะแล้วก็งาดำนะคะอยากเห็นแมนบอพี่น้องจะอยากเห็นแมนบอ นี่นะคะเดี๋ยวเดอร์ขอตัดอันนี้ก่อน ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นอารมณ์ แบบน้ำแดงๆนะคะ เขาบอกว่ามันเผ็ดมากซึ่งแบบมันเข้าสไตล์เจด้าโอ๊ยลืมว่าขออย่างนั้นเดี๋ยวกินเขาด้วยเนี่ย อ๋อพี่น้องเบิ้ง ดูสิ อย่าดูถูกมันค่ะ อย่าดูถูกมันเพราะมันเผ็ดมาก ถึงมันจะมีแค่นิดเดียวแต่มันเผ็ดมากเผ็ดแบบ เวอร์วัน จากนั้นว้ายเจด้าเอาเห็ดสอนเฮียลง เปลี่ยนช้อนสักพักหนึ่ง โอ้กลิ่นมันหอมมาก โอ้มันน่ากินมากมันหอมมากมันหอมแบบ โอ้ย ให้ดูค่ะ ดูค่ะไปเจอกันตอนกินคลิปหน้า